อ๋อเข้าตัวเหรอมันจะเล็กไปไหม
พอดีองค์หญิงไม่เล็กอ่ะองค์หญิงก็กิ้งไม่ได้หรอกห้องนี้
มันพอดีนอนปุ๊บไปเลยใช่ไหมเฮ้ยดี
นั่นแหละแต่ว่ามีรถ ดีเลย
ดีเลยเดี๋ยวเวลาเจ้าพี่มาสลองมาแล้วจะได้นอนทับหัวเลย
เจริญแล้วฮะ แล้วก็มีรถประจำตำแหน่ง
มีรถประจำตำแหน่ง
ใช่แต่ก่อนนี้จะขึ้นตำหนักเนี่ยต้องวน3 รอบก่อน
ต้องวนสามรอบ
วน3 รอบ จะเกินนั่นแล้วแต่
อ๋อ ชมวิวใช่ไหมแหม
ใช่เพราะว่าทิวทัศน์มีดอกไม้มากมายใช่ไหมล่ะ
ใช่ชอบแบบ
แล้วแต่องค์หญิงจะเลือกเลยว่ารถสไตล์ไหนชอบมีหมดแล้วพวกกินนี่ก็มี
จริงเหรอพวกเบนซ์อะ BM อะไรอย่างเงี้ย
ไปเลือกเอาเลย
อะไรเลือกเลยเหรอ
เดี๋ยวนอนสบายไม่มีเบาะนอนเหยียดยาว กูจะเห็นรูปร่างแล้วล่ะ
มันจะสบายไปไหมนอนเหยียดยาวอ่ะ
เอาก็รถประจำตำแหน่งก็ต้องนั่งให้เมื่อยนอนเลย
อ๋อ
นอนยาวๆเลยไงหญิงเชิญ
อ๋อ นอน เดี๋ยวไอ้ที่ว่าเล่ามาให้หมดอ่ะมันเหมือนที่บ้านอะไรเหมือนเมนเลยอ่ะ
ไม่เหมือนเมน
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เมนก็ต้องงี้แต่ตำหนักของหญิงก็คล้ายๆอย่างนี้ ไปดูเดี๋ยวไปดูเอาเดี๋ยวพาไปเรามา
โอ้ยแต่ตำหนักนี้นอนไม่ได้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เขาจองไว้ให้ตะป๊อกแล้ว
ไอ้นี่
พูดอะไรวนเวียนกับพ่อจัง
รู้เหรอ
ไอ้เทพหาย
รักพ่อ
ไปเอาเองไปเดี๋ยวผมจะพาไป
ทำไมเหมือนเมนจังวะ
มีจองด้วย
พ่อมันไว้ผมยาวน่ารัก
เสด็จพี่
พี่ว่าพวกมันของพี่แปลก
ผมคิดก็หม่อมฉันคิดว่าสุมายาผู้นี้เนี่ย มันมีเลสไนอยู่นะพี่ค่ะอาจจะไม่ใช่ตัวจริงก็ได้อย่าเพิ่งไว้วางใจนะเสด็จพี่
พี่คิดว่าไง
ก็แปลกใจเหมือนกันพี่ค่ะเรียกถึงชื่อหงเหมราชแต่ดูการวางตัวแล้วไม่เหมาะสมเลยพี่ค่ะองค์บาสลอง
เจ้าพูดมาก็น่าคิด เพราะฉะนั้น พี่ขอมอบหน้าที่ให้เจ้าดูแล
พี่ค่ะ
คอยสังเกตกิริยาท่าทางของสุมายาเอาไว้ ถ้ามีอะไร ที่ไม่ชอบมาพากลเร่งบอกพี่
ผมสัญญาจะจับตาดูสุมายาให้อย่างใกล้ชิดที่สุดพี่ค่ะ
พาทุกคนเข้าพัก
ขอไปไทยมากพี่ค่ะ
ไปเถิด
ไปครับ